ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะฮะขณะนี้เนี่ยผมเชื่อว่าอิหร่านมองว่าตนเองกำลังถูกท้าทายโดยประเทศอิสราเอลแล้วอิหร่านก็คงจะมองว่าคนที่รับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยเป็นประเทศอิสราเอลซึ่งนั่นทำให้อุณหภูมิความร้อนแรงของวิกฤตในกาซาเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น ทั้งสองประเทศนี้เนี่ยเขาทำสงครามกันมายาวนานนะทั้งสงครามลับและก็สงครามที่เป็นตัวแทน อิสราเอลเป็นฝ่ายมองว่าเหตุการณ์วันที่ 7 ตุลาคมเนี่ยอิหร่านเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับอันนี้คือมุมมองของอิสราเอล อิหร่านเองเนี่ยก็มุ่งเป้าหมายในการที่จะทำลายผลประโยชน์ของอิสราเอลในหลายๆแห่งด้วยกัน ทั้งอิสราเอลและก็อิหร่านเนี่ยเป็นฝ่ายที่มีความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน
จากที่เมื่อคืนนะคะก็มีเหตุระเบิดในอิหร่านที่มีคนเสียชีวิตกว่า 100 คน อาจารย์มองว่าเหตุการณ์นี้ค่ะเกี่ยวกับสงครามอิสราเอลฮามาสหรือเปล่าคะเพราะว่าทางอิหร่านก็มีการกล่าวหาว่าอิสราเอลเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง หรือว่าจริงๆแล้วจะเป็นไปได้ไหมคะที่มันจะเป็นเรื่องของเรื่องภายในอาจารย์มองมุมไหนมากกว่ากันคะ
ครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่ามกลางวิกฤต ฉนวนกาซา นะครับแล้วก็วิกฤตฉนวนกาซานี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะครับว่านับตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะที่อิสราเอล เป็นฝ่ายมองว่า เหตุการณ์วันที่ 7 ตุลาคมเนี่ย อิหร่านเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง นะครับอันนี้คือมุมมองของอิสราเอลนะครับอิหร่านเองก็ออกมาปฏิเสธนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะ คงจะสรุปอย่างนี้นะครับได้ว่าทั้งอิสราเอลและก็อิหร่านเนี่ยเป็นฝ่ายที่มีความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน นะครับที่ผ่านมานี้เนี่ยอิสราเอลและก็อิหร่านเนี่ยก็ได้ทำสงคราม ลับระหว่างกัน นะครับก็คือการที่ อิสราเอลเนี่ยใช้การถล่มโจมตี นักวิทยาศาสตร์ ชาวอิหร่านตามสถานที่ต่างๆหรือแม้แต่ในประเทศอิหร่านเองเนี่ยนะฮะอิสราเอลก็เคยเข้ามาถล่มโจมตีลอบสังหารนักวิทยาศาสตร์ชาวอิหร่านในขณะเดียวกันเนี่ยอิหร่านเองเนี่ยก็มุ่งเป้าหมายในการที่จะ ทำลายผลประโยชน์ของอิสราเอลในหลายๆแห่งด้วยกันนะครับอันนี้เป็นสงครามลับที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ทำกันมานับตั้งแต่หลังการปฏิวัติอิหร่านในปี 1979 นะครับโอ้โห 30-40 ปีแล้วนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เห็นอิสราเอลและก็อิหร่านเนี่ยทำสงครามที่เรียกว่า proxy war หรือสงครามตัวแทนระหว่างกัน นะครับ สงครามตัวแทนระหว่างกันนี้เนี่ย ก็กระทำผ่านในหลายๆดินแดนนะครับแต่ว่าที่เห็นได้ชัดเจนเนี่ยนะฮะก็คือ ประเทศเลบานอน นะครับถ้าใครจำได้เนี่ยนะฮะ ในปี 1982 เนี่ยอิสราเอลได้ตัดสินใจเข้าไปยึดครองภาคใต้ของประเทศเลบานอน ตรงนั้นเนี่ยมันทำให้อิหร่านตามเข้าไปนะฮะเพื่อที่จะสนับสนุน ฝ่ายชีอะห์ในประเทศเลบานอนซึ่งเป็นประชากรจำนวนเยอะมากในภาคใต้เลบานอนเนี่ยนะฮะให้มีการจัดขบวน จัดตั้งกองกำลังต่อต้านขึ้นมาจนนำไปสู่การกำเนิดขึ้นของกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ในภาคใต้ของประเทศเลบานอน และนับจากนั้นเป็นต้นมานับตั้งแต่การเกิดขึ้นของกลุ่มฮิสบุลลอฮ์เนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นอิสราเอลแล้วก็อิหร่าน ทำสงครามระหว่างกันแต่เป็นสงครามตัวแทน เกิดขึ้นในเลบานอนนับตั้งแต่ปี 1982 นะครับจนกระทั่งปี 2000 ทำสงครามกันยาวนานมากเลยนะฮะผ่านกลุ่มฮิสบุลลอฮ์เนี่ย 18 ปีด้วยกัน นะครับแล้วหลังจากปี 2000 เนี่ย อิสราเอลก็ถอนตัวออกไป นะครับอิสราเอลกลับมาเข้ามาทำสงครามในเลบานอนอีกครั้งหนึ่งในปี 2006 นะผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะทราบดีว่า ในปีนั้นเนี่ยฮิสบุลลอฮ์ก็ทำสงครามกับ อิสราเอลอย่างดุเดือดเลย อิสราเอลเข้าไปทำสงครามในเลบานอนนะครับแล้วก็แต่ท้ายที่สุดเนี่ยอิสราเอลก็ไม่บรรลุเป้าหมายในการทำสงครามครั้งนั้นก็ต้องถอนตัวออกมาจากเลบานอนเหมือนเช่นเดิมนะฮะคือประเด็นที่ผมพยายามที่จะชี้ให้พวกเราเห็นก็คือว่าทั้งสองประเทศนี้เนี่ยเขาทำสงครามกันมายาวนานนะทั้งสงครามลับและก็สงครามที่เป็นตัวแทนและสงครามตัวแทนครั้งล่าสุดที่เขากระทำต่อกันเนี่ยนะฮะก็คือในสมรภูมิซีเรีย นะในสงครามกลางเมืองซีเรียเนี่ย อิหร่านได้ให้การสนับสนุนกลุ่มขบวนการติดอาวุธต่างๆที่จะ ปกป้องระบอบการปกครองของบาชาร์อัลอาซาดในประเทศซีเรียเนี่ยนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยอิสราเอลก็หวาดระแวงต่อบทบาทของอิหร่านในซีเรียอิสราเอลก็เอาเครื่องบินไปถล่มโจมตีเป็นระยะระยะในซีเรียนะอันนั้นก็เป็นสนามล่าสุดเลยที่เป็นสนาม การต่อสู้สนามตัวแทนการต่อสู้ระหว่างสองฝ่ายนี้นะครับทีนี้เหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยนะฮะที่มันเกิดขึ้น เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะที่มีการระเบิด นะฮะท่ามกลางพิธีรำลึกถึง กอเซมสุไลมานีนะฮะอดีตผู้บัญชาการกองกำลังกุดส์ของประเทศอิหร่านเนี่ยนะฮะคนสำคัญมากเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็ทำให้มีจำนวนคนเสียชีวิตในพิธีกรรมนั้นเนี่ยนะฮะเป็นร้อย มากกว่า100คนเนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ย อิสราเอลก็ยังปฏิเสธยังไม่ยอมรับนะครับว่าตัวเองกระทำ นะครับแต่ว่าในมุมของอิหร่านเนี่ยนะฮะอิหร่าน เขาบอกว่าเขามีศัตรูอยู่ สองฝ่ายที่สำคัญที่เคยมาก่อเหตุในประเทศเขา หนึ่งก็คือกลุ่มมุจาฮิดินอีคอล นะฮะหรือว่าเป็นกลุ่มกำลังกลุ่มกองกำลังต่อต้านการปฏิวัติอิหร่านก็แล้วกัน นะฮะกลุ่มนี้เนี่ยต้องการที่จะโค่นล้มระบอบ อิสลามในประเทศอิหร่านมายาวนาน นะแล้วในสายตาของอิหร่านเนี่ยไอ้กลุ่มมุจาฮิดีน กลุ่มนี้เนี่ยก็ทำงานร่วมกับอิสราเอล นะฮะฝ่ายที่สองที่เป็นศัตรูคู่แค้นกับอิหร่านมาอย่างยาวนานก็คือกลุ่มไอซิส กลุ่ม IS เนี่ยนะที่เรารู้จักกันนะฮะและในมุมมองของอิหร่านเองเนี่ยก็มองว่าไอซิสเนี่ยก็คือเครื่องมือของประเทศอิสราเอลในการทำลายอิหร่าน นะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะฮะขณะนี้เนี่ยผมเชื่อว่าอิหร่านมองว่าตนเองกำลังถูกท้าทายโดยประเทศอิสราเอลนะฮะแล้วอิหร่านก็คงจะมองว่าคนที่รับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ย เป็นประเทศอิสราเอลซึ่งนั่นทำให้ อุณหภูมิความร้อนแรงของวิกฤตในกาซาเนี่ย มันเพิ่มมากขึ้น นะมันดูเหมือนว่า วิกฤตที่มันเริ่มต้นในวันที่ 7 ตุลาคม ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะขณะนี้มันกำลังขยายผลกำลังถูกยกระดับกำลังขยายวง นะฮะไม่จำกัดเฉพาะในสมรภูมิกาซา นะมันเริ่ม ขยายตัวไปในดินแดนอื่นๆและดูสัญญาณ ว่ามันจะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ